มีคนบอกว่า คนที่มีชีวิตที่โรยรา คือคนที่หมดไฟ หมดความคิดริเริ่มที่จะก้าวเดิน หรือสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ภาพของผู้สูงอายุ คืออีกมุมหนึ่งที่ถูกมองเป็นเช่นนั้น แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเสมอไป เมื่อคำว่าไม่รู้โรย ถ้าเปรียบกับอายุเป็นเพียงตัวเลข หัวใจที่แกร่ง กับความคิดริเริ่ม และความสุขที่ได้รับมันสำคัญกว่า และสามารถพาเราก้าวข้ามผ่านวัยที่โรยราไปได้ ด้วยรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้าง อย่างไม่รู้จักเหนื่อย พร้อมที่จะลุยอย่างไม่รู้โรย
ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น ลุยไปไม่ให้มันรอยรา แรงมาพร้อมด้วยพลังใจฮึดเข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย อ่าฮะ
อ้าวไอ้หนูเป็นไงมานั่งเศร้าเป็นไงแล้วหวัดดีลูกหืม
สวัสดีครับ มาดูผลสอบครับ
อ๋อมาดู
เอ็นไม่ติดครับ
เอ็นไม่ติดหนูชื่ออะไรลูก
เบื่อ ชื่อเอครับลุง
โอ
หมดแล้วค้รับอนาคตผมก็คิดว่าถ้ามันได้มันก็คงแบบ สำเร็จ
สำเร็จ
กับชีวิต
เอ็นทานน่ะมันไม่ได้สำคัญทั้งหมดนะลูกนะชีวิตคนเราอ่ะมันสำคัญอยู่ที่เราทำสิ่งที่เรารักนะ เช่นเรารักงานของเราเงี้ยเรามีความสุขกับงาน แล้วแหล่งที่เราอยากจะเรียนรู้มันก็อีกมีอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะเรียนรู้นะแม้กระทั่งที่เราเดินไปตามถนนนี่เราก็ยังเรียนรู้ได้อย่างลุงนะ ก็เป็นแค่นักการ ลุงก็มีความสุขกับงานของลุงทุกวันนะวันนี้ เออาจยังไม่เข้าใจแต่ถ้าวันไหนเอทำสิ่งที่เอรักเอจะเข้าใจความหมายที่ลุงพูด แล้วก็กลับมาหาลุงที่นี่นะลุงชื่อจำนง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เอกลับมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับตามที่เคยได้ให้สัญญากับคุณลุงท่านหนึ่งไว้ครับซึ่งท่านเป็นทั้งแรงบันดาลใจกำลังใจแล้วก็ให้แนวความคิดที่เป็นแบบอย่างให้กับผมด้วยครับคุณลุงของผมท่านเป็นนักการที่ธรรมศาสตร์ครับตอนนี้ท่านอายุ 64 ปีซึ่งความจริงควรจะต้องเกษียณแล้วนะฮะแต่ด้วยความสุขความสนุกแล้วก็ความรักกับงานที่ทำครับทำให้ท่านเนี่ยยังทำหน้าที่อย่างไม่รู้โรยเลยละครับแล้วก็นอกจากนั้นท่านยังถ่ายทอดแบ่งปันความรู้ความสามารถแล้วก็แนวความคิดที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆอีกด้วย วันนี้เอก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณลุงของเอครับและเชื่อว่าหลังจากที่ทุกท่านได้รู้จักกับท่านแล้ว แน่นอนครับคุณจะรักคุณลุงจำนงของเอมากยิ่งขึ้นครับ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
อาจารย์สวัสดีครับ เอ้ยตอนเที่ยงไปเรียนหรือเปล่า เอารถเข้ารถเข้า <laughs> เอาเอ
โอ้ย สวัสดีครับคุณลุงจำนง
สวัสดีสวัสดี
คิดถึง เป็นไงสวัสดีครับโอ้
เป็นไงเป็นไงลูกโอ้เป็นไงลูก
คิดถึงครับคิดถึง
โอ้เป็นไงเดี๋ยวนี้ทำงานทำการที่ไหนลูก
ก็ทำอาชีพพิธีกรครับ
โอ้โห
ทำที่รักเลยครับอย่างที่ลุงบอก
งานที่เรารักนะโอ
ใช่ผมถึงมาหาคุณลุงไงฮะอย่างที่บอกกันไว้สัญญากันไว้แล้ว
้ โอ้
คุณลุงสบายดี
ดีมาก ตามอัตภาพนะ
นี่ดูหนุ่มขึ้นนะครับ
โอ้หนุ่มเหลือน้อย <laughs> หนุ่มเหลือน้อย
นี่ตอนนี้ยังทำนักการอยู่ไหมครับ
โอ้ก็ยังทำอยู่นะก็ยังเห็นคุณค่าเขายังจ้างอยู่เขายังจ้างซึ่งเรา
แต่จริงๆคุณลุงเกษียณแล้วนี่
ก็เกษียณไป4 ปีแล้ว
4 ปีแล้ว
4 ปีแล้ว
อ๋อแต่ว่ายังทำอยู่
แต่ก็เขายังจ้างอยู่
แล้วนี่คือมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
มาตั้งแต่เช้าแล้ว9 โมงก็มาถึงนี่เราก็ช่วยแม่บ้านเขาพับถุงพับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีพับถุงด้วยครับ
เอาพับถุงที่แหมอาชีพเสริมอาชีพเสริม
แล้วนี่เดี๋ยววันนี้คุณลุงอยู่ที่นี่ทั้งวันป่ะครับ
อ๋อไม่หรอกเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวลุงจะไปต้องไปซุ้มงานกาชาดนะ
อ้าวไปทำอะไรครับ
ไปจัดแต่งผ้า ตกแต่งร้านงานกาชาดของเรานะ
อ๋ คุณลุงต้องไปตกแต่งด้วย
ใช่ เอเป็นโฆษกเคยเป็นพิธีกรเนี่ยใช่ไหม
ทำอยู่เลยครับ
ไปช่วยลุงเทคลุงหน่อยว่า
ทำไมครับ
ว่าลุงจะเป็นโฆษกนี่ใช้ได้ไหมผ่านไหม
ไปทำโฆษกด้วย
ใช่ใช่
โอ้โหลุงจำนงได้เลยงั้นเดี๋ยวผมไปด้วย
ได้
งั้นเดี๋ยวผมไปด้วยงั้นเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรีบช่วยงานลุงดีกว่า
รถสามล้อคันนี้มัน
ฟ้ายังใสอยู่เลยอยู่ๆฝนตกได้ไงครับลุง
โอ้อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะก็
แล้วเดี๋ยวนี้เอาไงครับ
เอาเดี๋ยวก็เข้าลมก่อนเข้าลมพักก่อนเดี๋ยวฝนหายแล้วค่อยออก
เอางั้น
น้อยตกลงอย่างนั้นแหละ
ลุยไม่รู้โรย
ได้ทำเรื่อยๆ
อ๋อ
ไม่ต้องไปรีบ
ยังตกหนักอยู่เลยครับคุณลุง
อ๋อยังหนักเหรอ
นี่ลุงทำอะไรครับ
อ๋อก็ถ่ายวิดีโอที่สอนเขาไว้ก็มาทบทวนดู
อ๋อนี่คุณลุงถ่ายวิดีโอเองเลยเหรอฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วอย่างเอามาลงคอมพิวเตอร์นี่ครับ
ก็เรียนรู้จากนี่แหละเราหาความรู้จากในธรรมศาสตร์นี่แหละผู้รู้คนที่รู้คอมพิวเตอร์ไปขอความรู้จากเขา
อ๋อนี่คือเรียนเอง
เรียนเองเรียนเอง
โอ้โห แล้วทำไมต้องถ่ายเก็บไว้ด้วยครับคุณลุง
ก็ คือหนึ่งเป็นการ test ตัวเองว่าสอนเขารู้เรื่องไหม เราก็อยากมารู้ว่าเขาเข้าใจไหม
ครับ
แล้วก็สองก็อยากจะให้เขาได้ดูตัวเองว่า เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยขั้นตอนที่หนึ่งที่สองเขาจะไปได้ทบทวนความจำของเขา
แล้วอย่างกล้องที่ถ่ายนี่ก็ของคุณลุงเอง
ของผมเองผมซื้อมาก็เนี่ยด้วยความที่อยากจะถ่ายทอด วิชาต่างๆให้กับ คนที่เขาอยากเรียนรู้
ส่วนมากผู้สูงอายุกับคอมพิวเตอร์ไม่ถูกกันนะครับ
ถูก
แล้วทำไมคุณลุงถึง
มันเป็นอะไรอะเทคโนโลยีที่มันเรายัง อยู่เนี่ยเราก็ต้องทำตามโลกให้มันทันโลกบ้างแล้วก็อย่างน้อยๆลูกหลานก็เป็นอาจารย์นะอย่างเอเนี่ย
ครับ
ลุงอาจจะมาขอคำ ปรึกษาว่าพิธีกรเขามี สคริปต์พูดกันยังไงมีเทคนิคอะไรที่ให้คนเขาดูเขาประทับใจเรา ก็อยากจะเรียนรู้อย่างเงี้ย
อ๋อคือคุณลุงก็จะเรียนรู้ทุกอย่างที่อยากจะรู้
อยากจะรู้ก็เรียนรู้
เนี่ยเห็นไหมฮะว่าการเรียนรู้นี่มันไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆนะครับเพียงแค่ถ้าเกิดเราไม่ปิดอย่างเช่นคุณลุงจำนงเนี่ยครับ จริงๆถามว่าท่านต้องถ่ายวิดีโอเป็นไหมด้วยหน้าที่การงานท่านต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นไหมก็ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
แต่ด้วยความที่ท่านอยากเรียนรู้ครับนะฮะก็ทำให้ท่านเนี่ยสามารถทำทุกๆอย่างได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังเป็นประโยชน์ทั้งตัวท่านเอง แล้วก็กับคนอื่นๆอีกด้วยฮะ
ลุยไม่รู้โรย
โบราณเขาบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาว เนี่ยเราผ่านร้อนไปเมื่อเช้าแล้วผ่านหนาวก็วันนี้ตอนนี้
ลุงท่านบอกงานท่านอีกเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ ท่านก็เลยไม่รอท่านก็บอกว่าปกติถ้าฝนตกถ้ามันไม่หนักหนาสาหัส ท่านก็เดินเก็บอย่างเงี้ยครับ นะฮะไอเราก็ห่วงท่านครับแต่ท่านบอก สบายมาก ท่านสบาย ผมมาแล้วก็ต้องสบายด้วยครับ ช่วยท่านดีกว่า